นี่หมึกผัดไข่เค็ม
ผัดฉ่าทะเล ดูหอย
อ๋อมีหอยด้วย
จะกินแล้วนะน้ำลายไหล
ลองดูซิเป็นยังไงบ้างอ่ะ
น้ำลายจะไหลย้อยนะ
อ้าม
อื มอืม สดดิถ้าใครไม่กินเผ็ดน่าจะบอกเขาไม่กินเผ็ดอะไม่กินเผ็ดต้องบอกเขาว่าไม่เอาเผ็ด
อ่ะ นี่หมึกผัดไข่เค็ม
เข้มข้น
ชอบหมึกผัดไข่เค็มอยู่แล้วแบบเหมือนร้านตามสั่งที่ว่าอะไรต้องเช็คกะเพราหมูกรอบก่อนอะไรพวกเนี้ยจะชอบเช็คหมึกผัดไข่เค็มถ้าร้านไหนมีนะ
จุ้งด้วยนะ
ก็ได้นะ
อร่อยเข้มข้นอยู่
ก็ไม่แย่นะได้อยู่ได้อยู่หมึกก็
สด
พอดีคำอยู่
สดนะ
อ๋อเหรอ
สดอยู่ หน้าตาน่ากินด้วยนะ เป็นคนกินผัดฉ่านะแต่ไม่ชอบกินขิง
เวลาริมสุดท้ายเลย ก็วัดจากในโดมหมด
มีเมนูเยอะด้วยนะราดหน้าสุกี้อาหารตามสั่งปะ
เออเหมือนแบบเมนูที่ติดไว้ตรงป้ายอ่ะอาจจะไม่เยอะแต่มีตรงไว้บ่อยกัน
ที่สำคัญอีกอย่างรู้ปะรับคนละครึ่งเลย
อืมเออ เพราะช่วงเนี้ย กำลังหาร้านนี่มันรับคนละครึ่งอยู่
จุ้ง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 
อืม แต่คือเนี่ยก็คือให้เยอะอยู่นะ
กินทั้งหมดเลยกัน อืม
คือที่เนี่ยที่โดมบางพระมันมีหลายร้าน
กับข้าวเยอะมาก
ใช่ก็พยายามจะคัดที่ร้านแบบอร่อยอร่อยถูกปากให้ดูไง
เดี๋ยวครั้งหน้ามากินที่นี่แบบราดหน้า
ร้านเดิมใช่ไหมเออน่าลองนะกุ้งไข่เค็มก็อร่อยนะเอออร่อยจริงอ่ะกินไปกินมาก็โอเค
ฮะ กินไข่ปลาคาเวียร์ปะ
<laughs> น้ำตาลเลยจ้ะ <laughs> ที่นี่เย็นๆพอตกเย็นนะเนาะคนก็จะ คึกคืนเพราะตรงนี้มันเป็นแหล่งเดียวแล้วโซนเนี้ยเนาะที่แบบของกินเยอะจริงอืม
ศูนย์รวม อยู่ใกล้ตลาดนะ
เพราะว่าตลาดอยู่ข้างหลังเนี่ยเลยทะลุไปข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นตลาดนัดรถไฟเนาะ เผ็ดด้วยใช่ไหม
เผ็ดเผ็ดจนน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วง อืม